สวัสดีค่ะสามนะคะ ตอนนี้นกอยู่ที่ เดอะวันนะคะ ก็จะมารีวิวร้านที่บอกว่าลิปสติกยี่ห้อลามคามอยู่ที่ไหนนะคะ ก็ตอนนี้อยู่ที่หน้าร้าน ชื่อร้านว่า Juk Jik นะคะ นี่ Juk Jik เขียนเป็นภาษาอังกฤษนะคะ เดอะวันซอยสาม ก็ถ้าเกิดว่าเดินมาตรง เอ่อถ้าลงบันไดจากฝั่งที่มันลงมาจากเซ็นทรัลนะคะ ที่มันเชื่อมจากเซ็นทรัลนะคะ ก็คือเดินเลี้ยวขวาแล้วก็เลี้ยวซ้ายอีกทีอยู่ซอยสามนะคะ หาเจอง่ายๆมากเลยนะคะ ถ้าเจอถ้ามาทางทางวุฒิศักดิ์ก็เลี้ยวซ้ายมานะคะ
เอาเอาอิตาลีใช่ไหมคะกี่อันพี่ เอาอิตาลีกี่อันคะ
เดี๋ยวเราจะให้รู้จักกับเจ้าของร้าน
ได้ได้
พี่คะ
อ่าเอาอะไร
เอ่อลิปสติกยี่ห้อลำคาม ตอนนี้ขายอยู่ราคาเท่าไหร่
หกร้อย
หกร้อยใช่ปะก็มีใช่มีคนถามมา
เอาไปลงใช่ไหม
ก็เลยจะมาบอกชื่อร้านพี่โปรโมทร้านให้
อ่า เออ โอ้ลงคนลงเยอะก็ต้องมาหมดแล้วคนลงเยอะก็ต้อง
<laughs> ชื่อร้านว่า Juk Jik นะคะ ยังไงก็ลองแวะมาอุดหนุนได้
หกร้อยบาท
พี่เจ้าของร้านน่ารัก ลองต่อราคาได้เขาอาจจะลดให้
ให้เขาโชว์
เออ
อ่านี่ครับ
ลิฟอ่า
นี่นะคะกล่องก็จะเป็นแบบนี้ เหมือนอย่างที่ให้น้องให้ดู
เอากี่อันนะพี่
ตรงตรงปลายร้านเลยหนู
ไปละ
ไปร้านเลย
ไปร้าน
ปัญหาต่อไปก็คือว่า